ห้ามยกถัง
ห้ามยกห้ามยกวางลงวางลง
วางลง เดี๋ยวเป่าเป่า
หมดเร็วมากอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยทีนี้แน่นอนเลยเฮ้ย
หมดแก้ว
เอาเอาหมด หมดแล้วครับหมดแล้วครับ หมดแล้วครับ เอาเร็ว เอา เอาขึ้นไป
คนกินกล้วยไม่ควรกินเบียร์
ใจเย็นไม่เปิดรับกินคนเดียวก็ได้ ใจเย็นๆอย่าเพิ่งยกหมด หมดยัง
ค่อยๆค่อยๆเอา ตายตาย ไอ้นี่ อันนี้คนดูใช่ไหม ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห อาจารย์ขาโตก อ้าวเป่าเป่าเป่า โอ้โห ไอ้ตัวนี้จบ ไอ้นี่จบห้ามเป่าไอ้นี่จบ ห้ามเป่าห้ามเป่า
มีแบงค์ด้วยนะ
ห้ามเป่าห้ามเป่า ห้ามเป่า
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ผู้เล่น อันนี้ไม่ใช่ผู้เล่น
ห้ามเป่าห้ามเป่า
เขามีแบงค์ร้อยเดี๋ยวให้เร็ว
ห้ามเป่าห้ามเป่า
เฮ้ยมีแบงค์ยี่สิบเดียว
เฮ้ยมีแบงค์ห้าร้อยนะเว้ย
ห้ามเป่าห้ามเป่า ห้ามเป่า ห้ามเป่าห้ามเป่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรวจสอบห้องก่อนตรวจสอบห้องก่อนครับมีไหมมีไหมมีไหม ไอ้แบงค์มีไหมเรา
เส้นเดียวเส้นเดียวคนละเส้น
แล้วก็
มาดูแล้วดึงตัวนี้ อย่ายืดออกเอาข้อมาขวดเนี่ยเอาลงมาใส่นี่แหละ ลงช่องนี้ก็ได้
ตายตายตายเลยตาย
เอาทางออกค่อยๆทางออกแล้วก็อย่าลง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 
เอาปล่อยปล่อย
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ได้แล้ว
ได้รู้เรื่องอยู่นะอย่าดึงนะทีนี้มันต้องลงมาถึงนี่
นี่ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าลงอย่าลงอย่าลง ทีนี้มันต้องค่อยๆถีบเข้ามาอย่าดึงให้มันตึง อย่าดึงให้มันตึงอ่ะค่อยๆถอยไปเดินไป ค่อยๆเดินไป อ่าอย่าดึงให้มัน เนี่ย ค่อยๆค่อยๆช้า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  ช้า ยกขึ้นเลย